สวัสดีครับ บ่าวมิคพาทัวร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม มื้อนี้บ่าวมิคพามาที่ตลาดนัดโคกระบือเจริญพาณิชย์นะครับผม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มื้อนี้เป็นนัดแรกนะครับเนาะ ก็ ผมว่าบ่ทันมีไผฮู้ครับว่าตลาดเปิดนะครับเนาะก็บ่ทันมีคนมาปานใดครับ วัวตอนนี้ก็มีไม่เยอะครับผมมีประมาณ 10-20 ตัวนะครับผม ก็เป็นงัวบ้านครับผมงัวขุนครับผม อยู่นี่นะครับ ก็สิพามาเบิ่งคร่าวๆครับผมก็ถือว่าเป็นการโปรโมทตลาดนะครับเนาะ สำหรับคนที่ยัง อยากมาซื้อขายงัวนะครับผม ก็ตลาดเปิด นัดแรกนะครับเนาะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับผม ก็ตลาดนัดเปิดวันทุกวันพฤหัสนะครับเนาะ เปิดตี 5 ฮอดเที่ยงครับแต่ว่าตอนนี้ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆครับผมกำลังเริ่มมีเข้ามานะครับน้องงัว ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปนำนะครับว่าตลาดเปิดแล้วนะครับเนาะ พื้นที่หลายครับผมแต่ว่าสงสัยบ่ทันมีคนหูนะครับเนาะก็บ่ทันมีคนมาครับผม แต่ว่าก็มีนายฮ้อยหยังมาแน่นะครับเนาะ มาเบิ่งงัวแน่ครับผม นี่ครับผมนัดแรก <laughs> เป็นตลาดงัวสิ <laughs> มีงัวครับผม <laughs> งัวบ่หลายครับผมก็สิมาเบิ่งนะครับผม ก็สิมาลองเบิ่งสำรวจราคาจักหน่อยนะครับผมก็ถือว่า ตลาดเพิ่งเปิดนะครับเนาะ ครับผม ก็ทั้งรถก็มีนะครับผมผมมาเอาลงนะครับเนาะพอดีว่าในหอย บ่หลายครับผม แล้วก็งัวบ่หลายนะครับผมก็มีอยู่ในรถอีกครับ ก็ผมสิพาเบิ่ง ราคานะครับเนาะว่าเปิดวันเท่าใดผมสิลองเบิ่งครับผม ครับผม เดี๋ยวพาไปดูตัวแรกนะครับผมไปกันเลยครับ ครับผม
รถดำ
ชาโลเล่ครับผม
รถดำจนเป็นป้ายจนเป็นทะเบียนเนาะ
เบิ่งนะครับเด้อ
นี่
สายขุนนะครับเนาะไผมาครับผม
เปิดได้ที่
เนื้อหนังครับผมแข้งข้อโครงสร้างนะครับเนาะ
จนเป็นเล่มเนาะ
มือนะครับเด้อ
เอออยู่เขตดับเป็นสภาพตัว เลขมัน
โครงสร้างดีครับผมตัวนี้
เรื่องเนี่ยเลยนะ
เอาไปขุนอีกหลายนะครับ มือนะครับเด้อ
ตามขั้นตอน ตามขั้นตอน
จะง่วงพันหลายนะครับเราถือว่าเป็นการโปรโมทตลาดนะครับผม ชาโลเล่ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 34,500 บาทนะครับผม สูงประมาณ130บวกลบครับผม
เบอร์โทรไหมครับ
เอาครับผมเดี๋ยวสักพักครับ ของใครนี่ครับ ของใครนี่ครับ พ่อเอามาอีกตัวครับพ่อ
สอง
อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
34,500เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ4-5 ปีแล้ววะ
4-5 ปีให้ลูกกี่ตัวแล้วครับนี่ ให้ลูก2ตัวนะครับเนาะไปเบิ่งนะครับเด้อ วัวแม่ลูก2นะครับผม 34,500 สูงประมาณ135บวกลบครับผมตัวนี้ แต่ว่ากับบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับเนาะ เบิ่งหน้านะครับ 34,500นะครับผม เครื่องโบสพ่อมีนะครับเนาะ 34,500ครับผม ก็ คนยังไม่เยอะนะครับเนาะผมก็ เปิดราคาได้บ่เต็มที่ปานใดครับผม ก็สิพาเบิ่งเท่าที่ดูได้นะครับผมว่า ตัวไหนราคาไหนนะครับเนาะ นี่ครับผม 34,500 ตัวนี้ก็ 34,500นะครับผม หนาเลยนะครับตัวนี้เนื้อหนังดีอยู่ครับ โครงสร้าง ครับเด้อ
โล12ครับก็ขอขอบคุณนะครับนายฮ้อยทุกท่านนะครับวันนี้
ครับผม
นายฮ้อยทุกท่านเรื่องอาหารการกินนะครับ
พ่อเพิ่นอยู่ บัวเชดนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์ติดต่อนะครับผม <laughs> การแนะนำมาเบิ่งตลาดนะครับผมวันพฤหัสหน้าสิคึกคักกว่านี้นะครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณ ครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับ นายฮ้อยทุกท่านและก็
ครับผมก็เบิ่งราคาอยู่ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่จะ มาซื้อวัวไป
34,500 ราคานี้ถือว่า พอฟังนะครับผมพอฟังนะครับผมราคานี้
เลี้ยงนะครับเพราะว่าช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะ
บ่แพงปานใดนะครับผม
เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมี
เทียบกับสายขุนตัวนั้นก็ 34,000นะครับเนาะ
เงินประกันรายได้เยอะก็
ให้ลูกได้2 ตัวครับผม
ซื้อวัวซื้อควายไปเลี้ยงสักตัวสองตัวก็เชิญที่ตลาดของเราได้เลยนะครับ
34,500ก็2 ตัว ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับครับผม มาดูหนุ่มน้อยนะครับผมลูกเจ้าปีศาจแดงนะครับเนาะ ใบหลอดครบแล้วพอเนาะ
ครับผม
ใบหลอดครบครับผม อายุประมาณ
7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับเนาะ ขุนเสือครับผม เบิ่งนะครับเด้อ ขุนอีกหลายนะพอเนาะตัวนี้ ใหญ่ดีเยอะครับผมโตดีเยอะ เพราะว่า พูดแต่ว่าแดงดียัง
ครับแดงมันมีสีดอก
แดงดีครับผมตัวนี้ แดงจนเหลื่อมนะครับผม คุณเสือกดีครับ นี่ครับเด้อเนื้อหนัง แผงคอ ใหญ่ดีหลายครับผม แต่ว่าบ่ทันอ้วนนะครับผมคุณอีก แดงดีครับ เดี๋ยวนะครับเด้อขาครับผมแข้งขานะครับเนาะ เนี่ยหนังโครงสร้าง ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด33ครับ
33,000 บาทนะครับผมเนี่ย นี่นะครับเด้อ33,000ครับผม เอามาตัวเดียวป่ะครับ
ครับ
ครับ
ตัวเดียวครับ มาหลายกับไม่ได้ขายดอก
<laughs> คนยังไม่ทันหูแล้วพอเนาะว่าตลาดเปิด
ตลาดบ่ค่อยอันนั้น
ครับผม
เดี๋ยวก็เปิดเปิดปิดปิดมันบ่แน่
ครับผม ไม่ใส่ก็พอ
มาแต่บัวเชดครับ
บัวเฉดนะพอเนาะพอซื้อยังครับ
หมีครับ
นายหอยหมีนะครับเนาะนี่เบอร์ที่ต่อป่ะครับ
089ครับ
089
207ครับ
207
1604ครับ
1604นะครับผมยุคของไม่อีกป่ะครับพ่อ
ก็มีเขาเรื่อยๆครับ
มีขับเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมไปมักเลยครับผมหนุ่มน้อยลูกปีศาจแดงนะครับผมใบหลอดครบ เสียงดีครับ 33,000นะครับเนาะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ครับผม เรามาง่วงนะครับเนาะ สาวน้อยครับผมอายุประมาณ16 เดือนนะครับผม แดงดีครับผมลูกกระทบนะครับเนาะ สูงประมาณ140ครับผมบวกลบ กับท่านใหญ่ไปไหนครับผม ท่านหนานะครับเนาะดูครับผม ตื่นคนจะน้อยนะครับเนาะ มีตำหนิไหมครับพ่อตัวนี้ มีตำหนิไหมครับ ไม่มีตำหนิครับผมตัวนี้ นะครับเด้อ ดูท้ายครับผมสีแดงดีครับผม แดงสวย เปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับพ่อ 38,000 บาทนะครับผมต่อรองได้ไหมครับพ่อ ต่อรองได้นะครับผมตัวนี้ 38,000สาวหน่อยนะครับเนาะใครมาครับผมมาเบิ่งวัวเหล่นะครับผมวันนี้ ชาลี3ตัวครับผมตัวผู้ครับผม กับเมตรนิดๆนะครับผมทั้ง3ตัวเมตร10ครับผมประมาณนี้ อายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
อายุตัวนี้ประมาณตัวใหญ่นี่10 เดือนครับ ตัวเล็กมัน 9 เดือน
10 เดือน ตัวเล็ก9 เดือนตัวนี้นะครับ
10 เดือนครับ
10 เดือน 10 เดือนนะครับเนาะสายคุณครับผมไพ่มักครับผมตัวนี้10 เดือนนะครับผม ตัวต่อไปนี่ก็10 เดือนที่กันนะครับ สเล่ครับผม แล้วก็ตัวเล็กนะครับผม ตัวน้อย9 เดือนครับผม9 เดือน พ่อเปิดไว้ ชาโลเล่3ตัวนี้ครับ 65,000 บาทนะครับผม 65,000ถ้าขายแยกอะ 22,000 22,000 21,000นะครับเนาะ
ยังครับแม่สาวตัว15 6 เดือนเอง
ครับผม
ฟันมันได้ยังไงไหม
ต่อรองได้นะครับผม นี่ครับเด้อ พ่อซื้อยังครับพ่อ
ครับ
พ่อซื้อยังครับ
ซื้อเปิ้ลครับ
พ่อเปิ่นนะครับเนาะ
ครับครับ
มาจะใส่ครับ
ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์โอ้ยมาไกล
ครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับ085ครับ
085
676
676
1021ครับ
1021นะครับเนาะ
ครับ
อยู่ของมีอีกบ่ครับ
มีครับไม่ลูกครับ
มีอีกนะครับผมไปดูอยู่คอกได้ไหมครับพ่อ
ได้อยู่เหมือนกันครับ
ได้ครับผมภูสิงห์นะครับเนาะติดต่อนะครับผมนายหอยเปิ่นครับผม ครับผมเล่ครับผม เล่3ตัวขายยก 65,000 บาทนะครับผม ขายแยกและราคาเท่ากันนะครับผม ต่อรองได้ครับผมแต่ว่าถ้าซื้อยกสิได้หลายกว่านี้นะครับเนาะต่อได้หลายกว่าครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมมาเบิ่งว่าแม่2ตัวนะครับเนาะ ว่าโค้งครับผมตัวนี้ จอยนะพอเนาะจอยจังหน่อยนะครับ ให้ลูกที่ตัวนะพอตัวนี้ ให้ลูกมาแล้ว3ตัว4ตัวนะครับผมตัวนี้กระเถาจังหน่อยนะพอเนาะถือว่ามีอายุแล้ว วัวโค้งครับผมขุน สูงประมาณ130นะพอเนาะบวกลบ ตรงนี้ครับเด้อ มีตำหนิยังบ่พอตัวนี้ <laughs> มีแต่จอยนะพอเนาะ จอยครับผมตัวนี้
จอย
23,500นะครับตัวนี้ 23,500ครับผม วัวโค้งนะครับ โอ้ตัวนี้แดงดีนะพอเนาะ อายุเท่าไหร่พ่อตัวนี้18 เดือนนะผม วัวสาวนะครับเนาะ โอ้สวยอยู่ครับผมแดงดี แต่มี สีขาวอยู่ตามข้อจังหน่อยนะครับเนาะ แข้งขาครับผมเนื้อหนังสูงประมาณ135บวกลบครับผมตัวนี้ ดูนะครับผม นมสีเต้านะพ่อเนาะ นมสีเต้านะครับผม ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ 38,000 บาทต่อรองได้ไหมครับพ่อ ต่อรองได้นะครับผม ดูนะครับเด้อ กับว่าคุณค้นไปแล้วนะพ่อเนาะยังไม่คุ้นเท่าไหร่เนาะ ครับผมสำหรับคนมักนะครับผม ถ่ายครับผม <laughs> บ้านขุนคนนะครับเนาะ ยกคู่รถเยอะนะพ่อเนาะ ขับบตกับทรงไงนะพ่อเนาะ <laughs> บต2ตัวนี้เพื่อพอส่งฟรีเลยนี่ <laughs> ครับพ่อซื้อยังครับ
วิรัตครับ
นายหอยวิลักนะครับเนาะ มาให้ใส่ครับ
นี่นอนสบายใกล้ๆ
โนนสบาย ครับผม นี่เบอร์ติดต่อป่ะครับ ผมมีเบอร์ติดต่อนะครับเนาะ ผมมาเบิ่งอยู่ตลาดนะพ่อเนาะ มื้ออื่นพอไปสีขอป่ะครับ ครับผมแต่เจอพ่ออยู่สีขอก็เจอได้นะพ่อเนาะ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเด้อ วัวแม่สองตัวนะครับเนาะสำหรับคนมาคนถึกใจครับผม มาเบิ่งได้นะครับผม <laughs> ตลาดนี้ก็เป็นตลาดนัดแรกนะครับเนาะคนบ่หลายปานใดครับ ไปผมถือว่าเบิ่งที่โตสองตัวครับผม ไปกันเลยครับผม มาดูงัวเหล่นะครับเนาะ อายุเท่าไหร่พ่อ
ปีหนึ่งครับ
ปีนะครับผมปีนิดๆนะพ่อเนาะ ครับผม โครงสร้างครับผม เบิ่งแข้งขานะครับเด้อ
เป็นขาใหญ่
ใหญ่ครับผมตัวนี้ เนื้อหนังนะครับผม ง่ายดีนะพ่อเนาะโตได้อีกครับผม สูงประมาณ130ไหมพ่อ บวกลบครับผม130บวกลบนะครับเนาะ นะครับเด้อขอบคุณคุณมาได้ครับผม มาฟังราคากันเลยครับตัวนี้เบอร์เท่าบาทพ่อ
30
30,000 บาทต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเนาะ ไปตัวบนรถเดี๋ยวพ่อ
ผมรถ47
47,000 บาท อายุเท่าไหร่ครับ
3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่า นะครับเด้อ3 ปีกว่าสูงเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ไม่รู้ผมไม่ได้วัดเลย
ประมาณ140แล้วผมว่านี่
ครับ
เบิ่งครับเด้ออยู่ข้างรถนะครับนอกกับเบิ่งอย่างไรหน่อย ครับผม 47,000 บาท นะครับเด้อ กะหนาหนาแล้วพอเนาะ
ครับ
อ้วนแล้วครับผม คุ้นได้อีกนะครับเนาะจังหน่อย
ครับ
ครับ ไปดูอีกสองตัวนะคุณพ่อ เป็นตัวผู้เหมือนกันนะพ่อสองตัวนั้น
ครับเป็นตัวผู้เหมือนกัน
ผู้หมดเลย
ครับ
นี่ครับผม อีกสองตัว ตัวนี้อายุอะไรพ่อตัวนี้
อันนั้น2 ปีเลยตัวดำครับ
2 ปีตัวนี้นะครับ
ครับอันนี้ปีกว่า
ตัวดำ2 ปี
ครับ
ตัวขาวปีกว่า
ครับ
ครับผม กะส่วนสูงจะทำกันนะพอเนาะ125บวกลบ
ครับ
กับหัวโค้ง หัวขุนนะครับผม
มันเปิด47คู่หนึ่งครับ
47,000 บาทนะครับผมคู่นี้
ครับ
เบิ่งนะครับเด้อ คุ้นได้ครับพ่อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ เบิ่งนะครับเด้อ เอาไปคุ้นนะผมให้มาสายคุ้นนะครับเนาะ
ครับ
คุ้นได้ครับผม บอลอ้วนนะครับเนาะใส่กินยาหัวอาหารจังหน่อยครับผม คุ้นได้ ไม่ใส่ครับพ่อ
ทับทิมสยามครับ
ทับทิมสยาม
ครับผม
กันทราคุณ
นี่นะตรงนี้
อ๋อครับ
ครับ
ทับทิมสยามนะครับเนาะ
อำเภอสังขะ
สังขะนะครับเนาะ พ่อซื้อยังครับ
ชื่อเลื่อนครับ
พ่อเรือนมีเบอร์ติดต่อไหมครับพ่อ
นี่
ขอเบอร์หน่อยครับ
098
098
173
173
6506
6506นะครับผม
ครับ
ยุคขอมีอีกป่ะครับ
นี่ครับ
ยุคขอมีอีกนะครับเนาะสำหรับคนที่ถือใจครับผมไปเบิ่งยุคขอแดงนะครับเด้อ ยุคขอมีอะไรครับพ่อ
มีอยู่ 2-3 ตัวครับ
2-3 ตัวนะครับเนาะ
ครับมีเจเล่
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม กับบางตัวกับเจ้าของบริยูน้ำนะครับเนาะผมกับ บ่สามารถเปิดราคาได้ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศข่าวๆนะครับเนาะ ก็กำลังมาอีกก็มีครับผมกำลังมาอีกก็มีนะครับ ก็ตลาดเป็นบ้านคือคักนะครับเนาะในหอยพันหลายก็ถือว่าเป็นการโปรโมทไปในตัวครับผมว่า ตลาดนี้เปิดแล้วนะครับผมทุกวันพฤหัสนะครับผม สังขบุรี อำเภอสังขะนะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ว่าเปิดราคาเบิ่งแต่ว่าเจ้าของมันมาอยู่นะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม ก็มีมากครับผมนี่ครับผมในรถก็มีด้วยครับเนาะ แต่ว่ากับบ้านคือคักครับผม ก็สำหรับคนที่มาคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเนาะ มื้อหน้าบ่าวมิกจะพาไปไสนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับมื้อนี้ บ่าวมิคพาทัวร์ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากครับผม